สวัสดีครับ ผมว่าหลังๆเนี่ยเวลาเราไปกางเต็นท์เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เหมือนสมัยเมื่อ สิบ ปีก่อนที่เราไปกางเพื่อซึมซับบรรยากาศอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าเราเป็นการ decorate ตัวเต็นท์ของเราด้วยทำให้มันน่าอยู่หรูหรานะครับ ใส่เฟอร์นิเจอร์ที่ ทั้งจำเป็นและเกินความจำเป็นไปเยอะเลยก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นไอเทมอีก อันหนึ่งเลยที่ชาวแคมป์สมัยใหม่เนี่ยนิยมกันนะครับ ก็คือ ไฟ นะครับ ไฟไฟประดับเต็นท์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟปิงปองแบบนี้นะครับ เอ่อผมเคยซื้อแบบที่มันเป็นแบบเป็นดาวนะ แล้วก็เป็นกลมๆมาเหมือนกัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีนะครับ ว่ามันเสียบ ยู เอส บี ได้หรือเปล่า หรือว่าใส่ถ่าน หรือว่าต้องเสียบกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยผมหาซื้อแบบ เอ่อ ยู เอส บี ไม่ได้นะครับ ผมก็จะซื้อแบบเป็น เป็นใส่ถ่าน แล้วก็มาโมใหม่ให้เป็นหัว ยู เอส บี นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ถ่านปุ๊บเนี่ยมันเปลืองนะที่เราจะต้องมาเปลี่ยนถ่าน ยู เอส บี แบบนี้เรา เราหา power bank อ่ะ มาก็จบแล้วนะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่วันนี้นะครับผมมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก สั่งมาจาก แอล พี Camping นะครับ ร้านนี้เขาเอ่อเลือกของที่น่าสนใจมาขายหลายชิ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเอ่อเป็นตัวที่เสียบกับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็ไฟนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดเนี่ยยาว สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูอีกทีหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ มีรีโมทอย่างนี้ด้วย ปรับโหมดได้นะครับ ไม่มี user manual มานะครับ แต่ว่ามันไม่ยากเกินที่เราจะเรียนรู้นะครับ ก็คือกดเปิด กดปิด โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ โหมดห้า โหมดหก โหมดเจ็ด โหมดแปด นะครับ ลดความสว่าง เพิ่มความสว่าง แต่ว่า timer เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันตั้งเวลาเปิดปิดอะไรยังไงนะครับ อันนี้จะต้องทดลองใช้งาน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือปุ่มสวิตช์นะครับ เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบกับ ยู เอส บี ก่อนให้ดูนะครับ เอ้ย power bank นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไปข้างนอกเนี่ย เราก็แค่มี power bank นะครับ แล้วก็ power bank ผมมีไฟป่าวะ ลองเสียบ อ้าว จึ๊ก อ่า เห็นไหม อันนี้มันจะมีโหมดหลายโหมดนะครับ โหมดหนึ่งเป็นแบบนี้ อันหนึ่งนะครับ โหมดสอง ไฟแบบนี้นะครับ โหมดสาม นี่นะฮะ โหมดที่สี่ อ่า สลับไปมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราเลยว่าได้จะเป็นแบบไหน โหมดที่ห้า อ่า เป็นวิบวับหน่อยนะครับ โหมดที่หก อ่า เป็นแบบนี้ เหมือนเรา นี่ เหมือนหายใจหน่อยๆนะครับ โหมดที่เจ็ด โอ้โห ขึ้นอยู่ว่าเราเปิดเพลงอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราอย่าเปิดเสียงดังมากนักนะครับ เวลาไปกางเต็นท์เนี่ยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็โหมดที่แปด อ่า เป็นแบบนี้ เป็นติดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นุ่มนวลดีนะครับ แล้วเราก็จะลดความสว่างลงนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะมีกระพริบ พอหมดปุ๊บเนี่ย มันจะหยุดกระพริบแล้วนะครับ พอเพิ่มความสว่างก็คือ ปึ๊บ เพิ่ม ปึ๊บ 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 คือกล้องอ่ะ มัน มันออโต้นะ มันก็เลยไม่เห็นภาพนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเสียบแล้วดูว่ามันกินไฟเท่าไหร่นะครับ สักครู่เดี๋ยวผมเอาเครื่องมือมาวัด เดี๋ยวลองปิดก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า ถอดออก เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ยู เอส บี meter นะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมลองเสียบจากอันนี้เลยดีไหมนะครับ ก็ลองเปิดไฟดูนะครับ ลองเป็นโหมด โหมดแปดแล้วกันนะครับ แล้วก็ไฟให้มากที่สุดเลย อันนี้ก็คือปริมาณไฟที่เขาใช้งานนะครับ ก็ประมาณสัก ศูนย์จุดสองสาม แอมป์เนาะ ก็อันนี้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ จริงๆแล้วผมว่าก็คือว่าสามารถเอาไปใช้กับเต็นท์เราได้แหละครับ ไม่กินพลังงานเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูนะ แต่ผมไม่แน่ใจผมจะม้วนได้เหมือนเขาหรือเปล่า สีสวยนะครับ สีสวย เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ ปิดก่อน โอเค แล้วก็ปิดสวิตช์ถอดออกนะครับ ลองแกะกันดูเขามัดมาดีแล้วอะ <laughs> อ่า นะครับ อันนี้จะสังเกตว่าสายตรงนี้นะครับ ตั้งแต่หัวเนี่ย ก่อนที่จะถึงหลอดแรกเนี่ย ก็จะยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดระยะให้นะครับ จากหัวนะ จากหัวด้านนี้นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย ก็ เขาเผื่อไว้ให้เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ อ่า หกสิบห้า เซนติเมตร ก็คือว่ามี เราจะได้แบบว่า เสียบ power bank อะไรก่อนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่อยขึ้นไปไต่ที่ ที่เสาต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมี นี่นะ เป็นคล้ายๆเป็น เขาเรียกอะไร จุดจ้ำอะครับ จ้ำเปลี่ยนหัวสายนะครับ ในกรณีที่ อะไร ตรงนี้มันพังอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีตรงนี้แหละ คอยเปลี่ยน ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เผื่อขาดนะครับ สายก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็นสายคู่ พันกันนะครับ แบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่า ตรงนี้เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่นะครับ ห่างกัน ประมาณนะครับ โดยประมาณสัก แปด เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรนะครับ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร เราจะบอกว่า สิบ แต่จริงแล้วนี่มันมันพันกันอยู่นะ มันพันกันอยู่ จริงถ้ายืดจริงๆก็อาจจะเป็น สิบ เซนอ่ะ อ่า สิบ เซน แต่จริงๆแล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็สม่ำเสมอกันมาแบบนี้นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยชุดนี้ก็ได้มา สิบ เมตรนะครับ ก็ น่ารักนะครับสำหรับใครที่จะเอาไป ใช้งานในการทำแคมปิ้งนะครับ ก็ พิจารณาดูได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ สวัสดีครับ